โอ้ย ไหนแล้วเนี่ยรอมานานแล้วเนี่ย
เฮ้ยโทษจานโทษจาน โอ้โทษจานจานจานสายแล้ว
อ๋อ สวัสดีสวัสดีวุ่นวายมากไปไหนกันมาเนี่ย
กินข้าวมาครับ ทำกันบ้านมา
กลุ่มนี้ทำการบ้านกลุ่มนี้ไปกินข้าวมา
ผมก็กินกับเขามาครับ
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
ทำกันบ้านที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไง
ต้องไปช่วยยายขายของ
ยายขายของอีกสรุปว่าไปไหนกันมา
ยายเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
ยายเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
ไปช่วยยายล้างจาน
เออล้างจานด้วย
เพราะผมทำทำงานนะครับทำการบ้านครับ
เอาใช่ไหม
เพิ่งบอกว่าไปกินข้าว
โอเคคุณครูเข้าใจทุกคนเนาะ
วันนี้เรามีวิชาอะไรครับ
มันเป็นวิชาแบบว่าที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน วิชาจิตสัมผัส มันต้องมีคติประจำใจในการที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันหนูหนูมีคติประจำใจไหมไหนลองท่องให้กูฟังหน่อยได้ไหม
ห้าหกเจ็ดแปด ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
Oh my god
แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ
Oh my god ครูได้ยินน้องๆเด็กประถมพูดแฟนชานของเธอพวกเธอฮอตเหมือนกันนะ
ก็ นิดหน่อยครับ ไม่ไม่ขนาดนั้น
ไม่ได้ขนาดนั้นครูอยากจะให้นักเรียนมาทายแฟนชานในยุคของครูบ้าง อ่ะแบ่งเป็นทีมแล้วกันฝั่งทีม A แล้วก็ทีม B เริ่มจากทีม A ก่อนละกันเนาะเป็นแบบว่าทีมลูกทุ่ง อ่าแฟนชานของครูเนี่ยนักเรียนกลุ่มนี้จะทายได้อะเป่า ครู ครูสลาโถครูสลา มน
มนตรี
ไม่ใช่
มนแคน
มนแคนอ่า พี่
พี่บัสสุ
ไอ้
พี่รม
พี่โรมอะไร
พร
พี่โรมพรไอ้ออนอะไร
อรภา
ฝั่ง
อรอุมา
ไม่ใช่อรไทยสีอะไร
ศรีราชา
สีอะไรสีอะไรสีอะไร สีอะไรสีอะไร
สีวิชัย
ไม่ใช่สิริพรจินอะไร
จินวุก
จินวุกไม่ร้อยจินวุกน่าสนใจแต่ว่าไม่ยังไม่ใช่จินตลาถูกต้อง
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ย พงอะไร
พง
พงไม่ใช่ไม่ใช่พงศาอะไรพงไม่ใช่พงศาวดีพงศธรเอกอะไร
เอกมัย
เอกมัยไม่ใช่
เอกชัย
เอกชัย yes ไทยอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ไทยธนาวุฒิแชมอะไรแชมอะไร ไม่ใช่ แชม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 อะไร ไม่ใช่แชมรามอ่ะครูจะให้ท่องในยุคของครูอ่ะลองดูสามสี่
ครูสลามนแก่นพิรมพรอรไทยสิริพรจินตลาไหมไทยพงศธรเอกชัยแสนนาคาไทยธนาวุฒิกันทราเดินเดิน
เดินนางเดินเดินนาง เด้อเด้อเด้อนางเด้อแทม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 
พูดอะไรอ่ะคนนั้น